ไฟเขาว่าดอนแดงใหญ่ก็ใส่เขาใส่เขา ให้ตัวเขาขึ้นอยู่บ่ขึ้นกูจะทุบมึง
วันหันหน้ามา
อายคนห่วย
โอ้ยมึงไม่อายคนที่อยากจะหานี่
นี่ยังไปยังสุดแง่สุดคนลุงเลยใหญ่มากใหญ่พิเศษ ใหญ่จัมโบ้
อืม
แล้วจะคิวไอ้
บ่ต้องรอคิวเด้อ
เดี๋ยวจะคิวครับ
เฮ็ดบ่ต้องรอคิวเลยเด้อคันเฮาพร้อมแล้วครับ
เอาเลย เอาเลยเนาะ
5 โมงเขาอยู่จังนี้เลย
เอาเลยเงี้ยเอา
ฐานสาม
หาสามเลยบ่พอ
ฐานสามครับฐานสาม
พอตะว่างผมขอขึ้นรถ
ขอขึ้นฐานสามโลดฐานสาม
เออ
เอามันแบบนี้แหละพี่น้องนี่ มันต้องมาตรฐาน เอามาหนาฐานนี่ลงนมเลย นี่ต้องแบบนี้ เออ ฮะ ต้องเอาแบบนี้นะครับ มาหนาฐานเลย ลงนมหนาโต๊ะลงนมหนาฐานไปเลยนะครับ เห็นกัน
นี่ละของแท้
มันมั่วแห้งนะครับ เอาแบบนี้เลย นี่เฮ็ดดีจัง
ร้อยผ่านไป ครับต่อได้พ่อในช่องพอโอเค ครับผม สอดป่าแล้วล่ะนะ ผู้เพิ่งคุยกันนะครับบั้งไฟดอนแดงไงของท่านอบตแสงพอได้จุดมาท่านเพิ่นว่า
เมืองโลดโด้เจริญตัวจริงเสียงจริง
จุดแล้วบ่ เอาคุย ครับต้องเข้ามาดีๆนะครับทีมงาน โอเค ความเบาแบบนี้เลยนะครับ บางทีองศา
เลข 400
ทีมงานสองพี่น้อง ผู้ซอยเก๋ บางทีองศา 200 ผ่านไป ได้บ่ หัวขาวๆกลมๆเฉลียงนะครับ ยังสูงขึ้นไปจักหน้อยเนี่ย
หมุนไปหมุนไป
เหลี่ยมภาพภาพขึ้นมาพี่น้อง 20ผ่านไปแล้ว ตามกันไปเรื่อยๆ พอได้ช่องพอทั้งพุ่น ได้ โยนไปช่องที่ดีกว่าเด้อพ่อมองรับไป
เหนือปากขาวแจ้งนี่เด้อพี่น้อง อยู่เหนืออยู่
ครับสู่แล้วบอกไอ้ แฟนพันธุ์แท้
ขออนุญาตกรรมการครับขออนุญาตกรรมการครับจับเวลาไปนะครับฐานสี่ว่างครับให้ที่ขึ้นเลยนะครับขึ้นมาเลยครับขึ้นมาเลย บ่ต้องรอนะครับบ่ต้องรอ
นะครับปัญหาก็จะค่อยแก้นะครับหลังจากสองบั้งนี้แล้วก็หยุดเลยนะครับเด้อ
เอาไปก่อน
ยังก็พอ30 70 30 70ดอนแดงไงของท่านนายก นั่นพ่อแมนแมน
ไฟรถไฟรถเป็นเสียง
เข้าใจกันนะครับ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 
ขออนุญาตฐาน
เดี๋ยว
ยังอยู่ตรง
โด้เจริญครับ
เวลาหลายๆโด้เจริญจงโชคดี3 2 1ไป
ล่มนะครับล่มนะครับล่มนะครับ ล่มนะครับ เป็นบั้งไฟล่มนะครับหอดล่มเลยนะครับ ผ่านแล้วนะครับ เอาเป็นกำลังใจให้ทีมงานอาจารย์สร้างสู่ไม้นะบางนานะครับ ล่มไหลเลยนะครับล่มแล้วไหลเลยนะครับ โด้เจริญ